ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะเทรนด์เรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยมาแรงมาก ส่งผลให้ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายเนี่ยนะคะยอดขายหดตัวลง ไม่เว้นแม้กระทั่ง macdonald ที่เป็นเจ้าตลาดนี้อยู่ค่ะ แต่ในสหรัฐอเมริกานะคะกลับมีแซนด์วิชไก่ทอดเจ้าหนึ่งที่มีแบรนด์ชื่อว่า Chick-fil-A ค่ะ เขาสามารถสร้างยอดขายเติบโตได้แบบร้อนแรงทีเดียวนะคะ จนตอนนี้เนี่ยยอดขายเขาแซงหน้าเชนระดับโลกอย่าง Burger King แล้วก็ KFC ไปแล้วด้วย Chick-fil-A ทำได้อย่างไร และเขาทำอะไรเขาถึงขายดีแซงหน้าคู่แข่งเบอร์ใหญ่ ๆ ได้แบบนี้ ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง Chick-fil-A เป็นเชนร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะที่ถูกก่อตั้งขึ้นในปี 1946 หรือเมื่อ 75 ปีที่แล้ว โดยคุณซามูเอล ทรูเอต เคธีจริงๆ แล้วนะคะคุณเคธีเองเนี่ยเริ่มต้นธุรกิจจากการเปิดร้านอาหารทั่วไปที่ชื่อว่า The Wolf Grill ค่ะ แต่ต่อมานะคะเขาก็ได้คิดค้นเมนูแซนด์วิชไก่ทอดขึ้นมา ซึ่งก็ได้รับความนิยมมาก และสามารถเสิร์ฟได้เร็วพอๆกับร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อดังร้านอื่นๆ อีกด้วยทำให้ปี 1967 นะคะ คุณเคธีเนี่ยก็เลยตัดสินใจ rebrand ร้านใหม่เป็น Chick-fil-A ซึ่งดัดแปลงมาจากคำว่า Chicken Fillet หรือเนื้อไก่ เพื่อขายอาหารจานด่วนที่มีแซนด์วิชไก่ทอดเป็นเมนูหลักโดยเฉพาะค่ะ คุณเคซี่ค่ะเลือกใช้กลยุทธ์นะคะในการเปิดร้าน Chick-fil-A เนี่ยตามห้างสรรพสินค้าย่านชานเมืองค่ะ เพราะเชื่อว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะจะทานอาหารฟาสต์ฟู้ดบ่อยกว่า และที่สำคัญเนี่ยทำเลก็ราคาค่าเช่าเนี่ยไม่แพงด้วยนะคะ โดยหลังจากนั้นค่ะคุณเคที่ก็ค่อยๆ ขยายกิจการนะคะ แล้วก็ทำให้ชื่อของ Chick-fil-A นะคะเป็นที่รู้จักได้อย่างรวดเร็วค่ะ และหลังจากนั้นนะคะเขาก็เริ่มที่จะขยายไปในวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ปัจจุบันนะคะ Chick-fil-A นั้นมีมากกว่า 2,600 สาขา ซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกานะคะ และตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะขยายออกไปต่างประเทศ มีทั้งในประเทศแคนาดา อังกฤษ และก็เปอร์โตริโกค่ะ ความน่าสนใจของร้านฟาสต์ฟู้ดแบรนด์นี้เนี่ยนะคะก็คือการเติบโตของเขาค่ะ 10 ปีย้อนหลังที่ผ่านมานะคะเขาเติบโตได้ถึง 3.5 เท่า หรือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะก็ถือว่าเติบโตเฉลี่ยกว่าปีละ 15%กันเลยทีเดียว ซึ่งการเติบโตระดับนี้เนี่ยนะคะถือว่าเป็นอัตราการเติบโตที่น่าประทับใจค่ะ ปี 2009 นะคะ ยอดขายในสหรัฐของ Chick-fil-A นั้นอยู่ที่ 96,000 ล้านบาท ปี 2019 ค่ะ ยอดขายนั้นกระโดดมาอยู่ที่ 330,000 ล้านบาทนะคะ ซึ่งถ้าลองเปรียบเทียบกับยอดขายของเชนร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อดังในตลาดสหรัฐอเมริกา อย่าง McDonald's เนี่ยยอดขายอยู่ที่ 1,200,000 ล้านบาทค่ะ Starbucks อยู่ที่ 140,000 ล้านบาท Taco Bell 330,000 ล้านบาท Burger King 310,000 ล้านบาท Subway 300,000 ล้านบาท และ KFC อยู่ที่ 140,000 ล้านบาทค่ะ จะเห็นได้นะคะว่า Chick-fil-A นั้นกลายเป็นร้านอาหารจานด่วนนะคะหรือว่า fast food chain ที่มียอดขายสูงเป็นอันดับที่ 3 ของสหรัฐแล้วค่ะแซงหน้าพี่ใหญ่ที่มีเมนูอาหารลักษณะคล้ายๆกันนะคะไม่ว่าจะเป็น Taco Bell Burger King Subway หรือว่า KFC นั่นเองและที่น่าสนใจนะคะก็คือ Chick-fil-A เนี่ยไม่ได้มีสาขามากเท่ากับแบรนด์อื่นๆนะคะอย่าง Chick-fil-A เองอย่างที่บอกไปมีแค่ประมาณ 2,600 สาขาในขณะที่ McDonald's เองเนี่ยมีเป็นหลักหมื่นสาขาเลยนะคะในตลาดสหรัฐแสดงให้เห็นนะคะว่ายอดขายต่อสาขาของ Chick-fil-A นั้นสูงมากทีเดียวค่ะทำให้มียอดขายเฉลี่ยต่อสาขานะคะสูงถึง 126 ล้านบาทซึ่งถือว่ามากที่สุดในอุตสาหกรรมนี้ค่ะขณะที่ผู้นำตลาดอย่าง McDonald's นะคะมียอดขายเฉลี่ยต่อสาขาเนี่ยอยู่ที่ 84 ล้านบาทในขณะที่ร้านกาแฟ Starbucks เนี่ยมียอดขายเฉลี่ยต่อสาขาอยู่ที่ 42 ล้านบาทค่ะ ทำให้หลายคนนะคะต่างประเมินกันว่า Chick-fil-A นั้นมีโอกาสที่จะเติบโตอีกมากค่ะไม่ว่าจะเป็นการขยายไปยังภูมิภาคอื่นๆของสหรัฐหรือการขยายไปยังต่างประเทศเองรวมทั้งปัจจุบันเองนะคะ Chick-fil-A นั้นปิดวันอาทิตย์ค่ะแล้วก็หยุดในวันคริสต์มาสด้วยนะคะเพราะว่าเป็นไปตามนโยบายของคุณเคซี่ที่เขาอยากจะให้พนักงานนั้นได้มีเวลาไปโบสถ์ในวันอาทิตย์นั่นเองซึ่งในอนาคตนะคะก็มีการคาดการณ์กันค่ะว่าถ้า Chick-fil-A นั้นแค่กลับมาเปิดบริการในวันหยุดเหล่านี้ก็จะสามารถสร้างรายได้เพิ่มเติมอีกไม่น้อยกว่า 30,000 ล้านบาทกันเลยทีเดียว พอฟังมาถึงตรงนี้นะคะหลายคนคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าและอะไรที่ทำให้ Chick-fil-A นั้นเขาขายดีได้อย่างต่อเนื่องแบบนี้กันบ้างความแตกต่างของแบรนด์นี้คืออะไรหลักๆแล้วเนี่ยมีอยู่3ปัจจัยด้วยกันค่ะปัจจัยแรกนะคะก็คือเรื่องของคุณภาพอาหาร Chick-fil-A นั้นมุ่งเน้นการขายเมนูแซนด์วิชไก่ทอดเป็นหลักค่ะทำให้บริษัทนั้นสามารถพัฒนาคุณภาพให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ากลุ่มนี้ได้ดีกว่าคู่แข่งที่ส่วนใหญ่นั้นมีเมนูอาหารแบบหลากหลายนะคะและที่ผ่านมาเนี่ย Chick-fil-A เองก็ยังพยายามแก้ไขจุดอ่อนของฟาสต์ฟู้ดที่ถูกมองว่าไม่ดีต่อสุขภาพโดยได้วิจัยค้นคว้าเพื่อลดปริมาณไขมันทรานส์ลงแล้วก็เป็นร้านแรกนะคะที่ประกาศว่าจะใช้ไก่จากฟาร์มเลี้ยงที่ปราศจากสารกระตุ้นหรือยาปฏิชีวนะทั้งหมดภายในปี 2019 ค่ะ ปัจจัยที่2นะคะก็คือเรื่องของคุณภาพการบริการค่ะจากการสำรวจความพึงพอใจของลูกค้าในสหรัฐนะคะต่อแบรนด์ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดเนี่ยปรากฏว่าแบรนด์ Chick-fil-A นะคะได้เป็นอันดับ1ต่อเนื่องมาถึง6ปีซ้อนกันแล้วค่ะ โดยร้านนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะในการบริการด้วยความสุภาพแล้วก็รวดเร็วค่ะเนื่องมาจากบริษัทเองเนี่ยเขาบอกว่ามีเกณฑ์การคัดเลือกผู้ขอรับสิทธิ์แฟรนไชส์ที่ค่อนข้างเข้มงวดมากนะคะโดยแต่ละปีเนี่ยจะมีผู้ได้รับเลือกแค่ราว100คนจากผู้สมัครราวๆ 60,000 คน ซึ่งกำหนดให้บริหารได้แค่คนละ1สาขาเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต้องผ่านการฝึกอบรมมาอย่างหนัก เพื่อให้ได้คนที่ต้องการดูแลธุรกิจนี้จริงๆ ไม่ใช่แค่ลงทุนเพื่อหวังผลกำไรหรือว่าผลตอบแทนในรูปของตัวเงินอย่างเดียว ด้วยเหตุนี้นะคะ Chick-fil-A เนี่ยจึงกลายมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญค่ะ ที่บรรดาเจ้าตลาดเดิมเนี่ยตอนนี้จับตาอยู่ใกล้ชิดนะคะ แล้วก็ไม่สามารถนิ่งเฉยได้อีกต่อไปค่ะ โดย macdonald นะคะออกมาประกาศค่ะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เขาจะออกเมนูแซนด์วิชไก่ทอด 3 รสชาติใหม่ออกมาพร้อมกันเลยนะคะ เพื่อที่จะมาตีตลาดนี้โดยเฉพาะ รวมไปถึง Burger King และ KFC เองเนี่ยก็จะมีการพัฒนาเมนูใหม่ๆ โดยเฉพาะแซนด์วิชไก่ทอดเนี่ยมาสู้กันในตลาดที่ดุเดือดแบบนี้อีกด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะหลายคนอาจจะมองว่าการสร้างตัวตนขึ้นมาในธุรกิจร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะที่ส่วนใหญ่แล้วก็มองว่าเป็นธุรกิจขาลงหรือเปล่ารวมไปถึงมีคู่แข่งเบอร์ใหญ่ๆเนี่ยครองตลาดอยู่แล้ว น่าจะเป็นเรื่องที่ท้าทายแล้วก็ยากมากนะคะ แต่ Chick-fil-A ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วค่ะว่ามันเป็นไปได้ และในบางครั้งนะคะเราเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเก่งในทุกด้านค่ะ แค่เพียงหาความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของเราให้เจอ และพัฒนาสิ่งนั้นจนแข็งแกร่งนะคะ เราก็อาจจะประสบความสำเร็จได้ เหมือนกับแบรนด์ Chick-fil-A ค่ะ ที่เขาเนี่ยเน้นขายแต่แซนด์วิชไก่ทอดนะคะ ซึ่งเขาก็ทำได้ดีมาก จนปัจจุบันเนี่ยยอดขายของเขาก็เติบโตจนแซงหน้าคู่แข่งเบอร์ใหญ่อย่าง Burger King และ KFC ในสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย